87 ปีงามสง่า พระผู้เป็นปูชนีย์คู่ศาสนา ร่มธรรมร่มบุญคุ้มประชา แสงเมตตาส่องสว่างกลางกาฬสินธุ์
พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ขอเชิญร่วมงานบุญใหญ่ พิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล 87 ปี พระสุนทรธรรมประพุทธ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ และเจ้าอาวาสวัดเหนือ
พิธีจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ณ วัดเหนือ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ โดยมีกำหนดการเริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 87 รูป พิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศบูรพาจารย์ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายไทยทานแด่พระสงฆ์ 200 รูป และถวายภัตตาหารเพล
ขอเชิญศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ร่วมสั่งสมบุญกุศลครั้งสำคัญนี้ โดยพร้อมเพรียงกัน ผู้มี